สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป relationship นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ จะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็น่าจะต้องเป็นคนที่มีคนในใจแน่นอนนะคะ คุณถึงจะเข้ามาชมคลิปนี้ได้ ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณค่ะโอ้ คือนกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ เคยจบกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาให้โอกาสกันอีก เป็นในลักษณะของคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน และคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะ เออ แล้วก็ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะคะ อืมมีคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ อารมณ์ร้อนในความสัมพันธ์นี้ด้วย ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนค่ะ อย่างที่บอกเลยว่ามีการจบกันไปแล้ว แล้วก็มีการกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ประมาณนี้ และถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาที่จบกันไป ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีก เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ เมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุเมถุนนะคะ เมถุนก็ขึ้นมาด้วย มาดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณค่ะนกว่าตัวเขาเองก็ว้าวุ่นใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เออ เนี่ยเขาไม่สบายใจนะคะ เขาคิดเยอะ เขาคิดหนักเขาอยากให้คุณและเขาอ่ะมีการแบบได้ปรับความเข้าใจกันอ่ะ คือเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะ นกรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณนะคะ และคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบมีคนเข้าหาเยอะก็ได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาขึ้นไพ่เดอะสตาร์ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้ด้วยเช่นกันนะคะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำขึ้นมาค่ะ กรกฎพิจิกมีน แต่เขารู้สึกกับคุณมากๆนะคะ โอ้ ต่อให้เขามีใครเข้ามามากมาย เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุด ถ้าคุณเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน เขาอยากกลับมาเริ่มใหม่กับคุณนะคะ คุณไพ่เดอะซันเนี่ย การเริ่มต้นใหม่ คุณยังสำคัญที่สุดในใจเขา เขายังมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ และถ้าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาอะอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ ในเวลานี้ อยากจริงจังแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาได้ ได้รู้แล้วนะคะ ว่าการที่เขามีคุณเนี่ย คุณคือความสุขของเขา คุณเป็นคนที่ใช่ ยิ่ง ยิ่งรู้จักก็ยิ่งแบบ เข้าใจตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ นะ นกมองว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้แล้วอะ อืม นกมองว่าเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะ แล้วก็ มีพลังงานของไพ่ Six Sense หรือว่าสัมผัสที่เขารู้สึกได้เนาะ ก็น่าจะเป็นความรู้สึกของเขาเนี่ยแหละที่เขาชัดเจนในใจว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เนี่ยไพ่ ไพ่ Judgment ขึ้นมาเลยอะนะคะ นกว่าเขา พร้อมที่จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นแล้วนะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาอย่างที่บอกเลย อะไรที่เขาไม่แน่ใจหรือค้างคาใจ ก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ได้ชัดเจนในใจเขาแล้วว่าเขารักคุณ และถ้าเขาเป็นคนที่แบบปิดกั้น ปิดกั้นตัวเองอะนะคะ แล้วก็คิดมากในเรื่องของความรักเนี่ย ตอนนี้คือเขาเปิดใจมากๆเลยนะ เขาไม่ได้ลังเลหรือว่าสงสัยใดๆอีกแล้วนะคะ นกมองว่าเขาพร้อมที่จะ มีสถานะกับคุณละ เอ่อ มีชาววันอาทิตย์ขึ้นมานะคะ คนที่เด็กกว่าคุณได้ หรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ยอยากกลับมารื้อฟื้นจริงๆนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้าหาคุณ จะมาง้อคุณค่ะ นะ คิดถึงแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆ เขาจะกลับมาเพื่อที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เขายังไม่ไปไหนนะคะ เขายังอยู่ตรงนี้นะ รู้สึกว่าเขายัง รักคุณมากๆ เป็นความรู้สึกที่ยังอยากที่จะพยายามต่อ ไม่อยากที่จะสูญเสีย ความรักครั้งนี้ไป มาดูนะคะว่า action ของเขานะคะ action ของเขา โอ้ เขาตัดสินใจแล้วจริงๆค่ะ การตัดสินใจเกิดขึ้นละ King of Swords พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม โอ้ เขาตัดสินใจแล้วแหละนะ อืม ชัดเจนเลยว่าเขาอยากที่จะเดินหน้าต่อค่ะ เขาจะเดินหน้าง้อคุณนะ ในกรณีที่คุณอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันนะคะ เขาจะเข้าหาคุณ หาวิธีการของเขานั่นแหละ จะติดต่อคุณมานะคะ นั่นเป็นสัญญาณที่จะบอกคุณว่าเขาอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณ การติดต่อมาของเขาอะนะ อ่า นั่นคือสัญญาณจากเขานะคะ นกรู้สึกว่าการที่เขาไม่มีคุณน่ะ เขาได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดนะคะ อืม เขาคิดถึงคุณมาก และไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยจริงๆนะคะ เอาออกจากความคิดไม่ได้เลย เอาออกจากหัวใจไม่ได้เลยนะคะ คนคนนี้ เขายังคาดหวังกับคุณมากๆ เขาอาจจะคิดมาเยอะมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าเขาต้องกลับมานะคะ ถ้าเขาไม่กลับมา เขาก็กลัวว่าคุณจะไปจากเขาแล้วมันจะสายเกินไปนะคะ อืม สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ นกรู้สึกว่าเขาตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ที่จะเดินหน้าต่อ แล้วก็ชัดเจนกับคุณ ความลังเลความสงสัยต่างๆ สิ่งที่เขาเคยคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยากเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรต่างๆนะคะ ก็นกคิดว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะมันชนะทุกอย่างอะทำให้ความกลัวความกังวลต่างๆอะมันหายไปอะค่ะนะ อืม ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ คนทางไกลได้เนาะนกรู้สึกว่าเขาพึงพอใจกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขามากๆ และในตอนนี้เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้นั่นก็คือทำให้มันแบบเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้น อยากจะมีสถานะกับคุณแล้วนะคะสิ้นสุดความกลัวทุกๆอย่างนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เคยมีอดีตได้นะคะ หรืออย่างที่นกเคยบอกไปทุกๆคลิปนะคะว่าความกลัวไม่ได้เกิดจากเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ ความกลัวที่อยู่ในใจเขาอาจจะเป็นในเรื่องของชีวิตในวัยเด็กของเขาก็ได้ที่เขาเคยเจอนะคะ ทำให้เขากลัวที่จะถูกทอดทิ้งนะคะ กลัวความเสียใจผิดหวังต่างๆนะคะ อืม เขากล้ามากขึ้นจริงๆค่ะ เขากล้าที่จะ เผชิญหน้ากับ ทุกๆอย่างในชีวิตในความสัมพันธ์นี้แล้ว เขาจะไม่กลัวต่อสิ่งใดแล้วนะคะ เหมือนความรักครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายนะ ที่นกเห็นก็คือคุณน่าจะมีความแตกต่างกันมากๆเลย แล้วก็มีเรื่องของระยะทางด้วยนะคะ แต่คนคนนี้เขาก็ไม่หวั่นนะ เขาเป็นไพ่ Chariot นะคะ The Chariot ก็คือพลังงานของ ผู้กล้าหาญนะคะ กล้าหาญที่จะ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ เขาพร้อมมากๆแล้วนะ ที่จะ ชัดเจนในความรักครั้งนี้ไพ่สิบถ้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือความสุขของเขานะ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งเขาได้อีกแล้วนั่นเองนะคะ น่าจะเป็นพลังงานที่แบบว่าอยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะ ไพ่สิบถ้วยนะ มาดูแนวโน้มนะคะ แนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มเป็นยังไงนะคะ แนวโน้ม คนที่ จบกันไปแล้วบอกเลยนะว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาเยียวยาความรู้สึกของกันและกันนะคะ ยังมีความหวังร่วมกันยังมั่นคงต่อกัน ยังไงคุณทั้งคู่ก็จะได้กลับมาคืนดีกัน ปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะคะ ไปไหนยังไม่ได้นะ ไพ่แปดดาบขึ้นมาขนาดนี้นะ ก็ยังอยู่ตรงนี้เพื่อกันเสมอ เพราะฉะนั้นแนวโน้มนะคะ นกมองว่าคุณทั้งคู่ยังได้กลับมารักกัน ยังให้โอกาสกันอยู่นะคะ สำหรับคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันนะ นกมองว่า เหมือนเป็นช่วงเวลาของการก้าวข้ามผ่านความกลัวทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคที่มีด้วยนะคะ มีความรู้สึกเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ ว่าเป็นไปได้ว่าความรักครั้งนี้สามารถที่จะสำเร็จสมหวัง มีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี มีความรักที่มั่นคงให้กันนะคะ นะ นกมองว่าความกังวลต่างๆอ่ะกำลังจะ จะสิ้นสุดลง แล้วก็จะเป็นความ ความมั่นคง ความมั่นใจ สิ่งที่คุณทั้งคู่จะเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ความรักของคุณน่ะ ชัดเจนขึ้น มั่นคงมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ก็มองว่า เป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะนกปรับราคาค่าดูดวงให้กับทุกๆคนนะคะเพื่อเป็นของขวัญเนาะ ของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะใครสนใจ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะหรือว่าปรึกษาเป็นการส่วนตัวเนี่ยเพื่อการตัดสินใจที่ดีให้กับคุณเองนะคะถ้าเกิดคุณมีปัญหานะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ